โอกาสคือสิ่งสำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนการให้โอกาสทางการศึกษา โดยการจัดทำโครงการปั้นฝันด้วยพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพสู่ฐานอนาคตที่มั่นคง มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ให้เข้าถึงการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ เข้าถึงการจัดการศึกษาด้านอาชีพ ให้เกิดความเข้มแข็งของรากฐานชีวิตที่มั่นคง วันที่ 20 ธันวาคม 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีลงนาม MOU โดยมีโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ร่วมลงนามพันธสัญญา การส่งเสริมสนับสนุนทางด้านทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ตลอดจนการส่งเสริมผู้เรียนที่มีความถนัดด้านอาชีพ ให้เกิดทักษะที่ยั่งยืน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันที่ 12 มกราคม 2566 นายยงยุทธ พรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ร่วมกับ ดร.เกรียงไกร ปัญญาประเสริฐกุล ผู้ถือใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จัดงานปั้นฝันด้วยพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพสู่ฐานอนาคตที่มั่นคง โดยมี ดร.กมล รอดคล้าย ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี มีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมงาน มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับงานฝีมืองานอาชีพ จากโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จำนวน 17 อาชีพ อาทิเช่น การทำขนม ทำกระเป๋า ทำโต๊ะเก้าอี้ ทำน้ำปลาร้า ทำชุดเบรก และอาชีพสตรีมเมอร์ มีการจัดฐานเรียนรู้สู่อาชีพให้นักเรียนเข้าฐาน ได้ฝึกปฏิบัติจริงจำนวน 34 อาชีพ ส่งเสริมให้เกิดทักษะการคิด กระบวนการต่อยอด มีทักษะอาชีพ ทักษะการสื่อสาร ทักษะชีวิต ส่งต่อคุณภาพชีวิต สุขภาวะด้านการเรียนรู้ มีทักษะการทำงานเชิงบูรณาการ ทักษะการจัดการเฉพาะทาง ตลอดจนการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมานั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศึกษาต่อสายสามัญจำนวน 334 คน ศึกษาต่อสายอาชีพจำนวน 533 คน และออกไปประกอบอาชีพจำนวน 58 คน วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้จัดประชุมถอดบทเรียนในหัวข้อ สถานศึกษาอยากให้เขตพื้นที่และหน่วยงานภายนอก ส่งเสริมการจัดการศึกษาด้านอาชีพอย่างไรให้ต่อเนื่อง โดยมีผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา อาจารย์จากทางวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ร่วมถอดบทเรียน และกำหนดแนวทางการลงพื้นที่นิเทศ ส่งเสริมทักษะผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ด้วยหลักสูตรระยะสั้นอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน GTEC อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมหลักสูตรอาชีพระยะสั้น โดยมีการลงพื้นที่ฝึกอาชีพให้กับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ตามอาชีพที่นักเรียนเลือกและตามความถนัด โดยในกิจกรรมได้แบ่งจุดฝึกอาชีพทั้งหมด 25 จุด และมีอาชีพจำนวน 10 อาชีพ
วันนี้ผมสนุกมากครับ
ได้มีเพื่อนๆ คนใหม่ๆ ที่มาจากโรงเรียนอื่นครับ
ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะ
ได้ทำอะไรที่ไม่เคยลองทำครับ
เป็นอะไรใหม่ๆ ที่หนูยังไม่เคยทำในโรงเรียนค่ะ
อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับ
ขอบคุณพี่วิทยากรและพี่ๆจาก GTEC มากๆค่ะ
การศึกษาเปิดโอกาสให้มนุษย์ใช้ศักยภาพทางร่างกายและทางจิตใจได้อย่างเต็มที่ เฉกเช่นกับเขตพื้นที่การศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาด้วยความถนัดและตามความสามารถของตนเอง